สอนเสริมเปิดคอร์ส Netsat หลังสงกรานต์มีสันทนาการด้วยนะ
ครู เอาไงดี คอร์ส Netsat คอร์สที่แล้วอ่ะ เปิดปุ๊บเต็มปั๊บเลย นักเรียนถามว่าจะมีอีกไหม
มีสิ นักเรียนจะพบกับ
ห้องเรียนแบบนี้
จะพาน้องทุกคนไปเดินป่า นี่ โคตรเท่โคตร smart รายละเอียดดังนี้ คอร์สนี้รับจำนวนจำกัดสามารถจองที่นั่งเรียนได้ที่เพจสอนเสริมติวเตอร์ หรือโทรหาครูกวางได้ที่ ศูนย์ แปด สอง หก หก สี่ หก ห้า ห้า หนึ่ง แล้วเจอกันนะคะ